สวัสดีครับอยู่กับวิถีอีสาน kukphudin นะครับวันนี้สิพามาฟังนิทานก้อมครับเรื่อง พญาเมืองบ่หิวข้าวนะครับ ต่อมานะครับพญาเมืองก็ว่า ทหารกับ องครักษ์นะครับก็ถวายแด่ องค์พญาเมืองนะครับว่า โดยข้าน้อย ข้าพเจ้าสิไปหาผู้คนมากมาย แต่ใส่น้อมาให้แก่พระองค์ พระองค์ก็เลยว่าเอ้า ประชากรหมู่ทั้งหลายคันผู้ใดสามารถให้ข้าพเจ้ากินข้าวได้
ข้าพเจ้าสิยกเมืองให้ครึ่งหนึ่ง
ทหารก็ว่าโดยข้าน้อยว่าซั่นลุกขึ้นไปก็หัวนะครับหัวไปถืกไม้นะครับ ต่อมาทหารนะครับก็ออกไป ตะเวนนะครับ หาประชากรผู้คนนะครับว่าผู้ใดเนาะสามารถเฮ็ดให้พระองค์นะครับกินข้าวได้ ปองลองปองลองเจ้าข้าเอ้ยว่าซั่น เป็นพระราชโองการผู้ใดเฮ็ดให้พระองค์เจ้าเมืองกินข้าวได้ พระองค์สิยกเมืองให้ครึ่งหนึ่ง ปองลองปองลองเจ้าข้าเอ้ย ต่อมาทหารกันย่างมาครับตามทงตามท่านะครับก็เคาะตีกลองร้องเป่า มาตามให้ตามหน้านะครับปองลองปองลองเจ้าข้าเอ้ยว่าซั่น ผู้ใดเฮ็ดให้พระองค์กินข้าวได้เจ้าเมืองกินข้าวได้สิยกเมืองให้ครึ่งหนึ่งว่าซั่นทหารก็ประกาศ ไปบังเอิญว่าไปพ้อครับประชากรนะครับประชากรชุมชนก็เลยเขามาถามนะครับปองมองปองมองเจ้าข้าเอ้ยเป็นหยังก่อนท่านองครักษ์ว่าซั่น โอ้พระองค์ได้ข่าวว่าพระองค์ สิให้ประชากรนี่ผู้ใดให้พระองค์กินข้าวได้พระองค์สิยกเมืองให้ครึ่งหนึ่งว่าซั่นโอ้ทิศนี่ก็ว่าไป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 ซั่น ต่อมาครับคองมองคองมองไปอีกครับก็ไปพ้อ กับเสี่ยงเหมียงนะครับกำลังนอนอยู่ในเถียง คองมองจ้องมองเจ้าข้าเอ้ยผู้ใดเฮ็ดพระองค์กินข้าวได้ ผู้นั้นสิได้เมืองครึ่งหนึ่งว่าซั่นเสี่ยงเหมียงก็นอนอยู่ตื่น ก็เลย ทหารองครักษ์ก็เลยว่า คันเจ้าสามารถให้ในพระองค์ กินข้าวได้เจ้าสิได้เมืองครึ่งหนึ่งว่าซั่นเสี่ยงเหมียงก็ว้ายตกใจอย่างแห้งนะครับก็เลยตื่น พอตื่นก็ว่าทหารก็จ้องมองจ้องมองไปหั่นละนะครับเสี่ยงเหมียงกับเสี่ยงแพ้วก็เลย แล่นนำก้นนะครับบาดนี้ พอจะไปฮอดนะครับ ฮอด ขั้นคู่นะครับ ทหารก็คงมองคงมองเจ้าข้าเอ้ยอยู่หั่นล่ะนะครับ ประชากรท่านใดสามารถเฮ็ดให้พระองค์กินข้าวได้ พระองค์สิยกเมืองให้ครึ่งหนึ่งนะครับทหารก็เป่าประกาศร้องไป ต่อมาเสี่ยงเมียงกับเสี่ยงแผ้วนะครับก็ได้ ย่างกับทหารนะครับเพื่อที่จะมาบ้าน มาเมืองของพระองครักษ์นะครับ ก็ตีฆ้องร้องป่าว เสี่ยงแผ้วกับเสี่ยงเมียงนะครับก็มานำกุนกับฟ้อนมานะครับ เพิ่นดีใจนะครับว่าสิได้เมืองครึ่งหนึงว่าซั่นโอ้ยจังใดเนาะสิให้พระองค์ได้กินข้าวได้นะครับ เสี่ยงเมียงก็เลย ต่อมานะครับ หอบพ่อมองหอดเมือง ทหารองครักษ์ก็เลยบังคมทูลโอ้ ถวายบังคมพระยาค่ะข้าพเจ้าไปตามชุมชนชนบทมา มีผู้คนมากมายที่จะมาให้พระองค์นะครับ ต่อมาเสี่ยงแผ้วก็เลย บังคมพระยาค่ะข้าพเจ้านี่ละที่สามารถที่ให้พระองค์นี่กินข้าวได้ เตรียมเบิ่งผู้ข้าที่ยกย่อให้แก่พระองค์พระองค์ก็ว่าโอ้ยแนวกินอิหยังเนาะมาเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นทหารก็เลยอุ้ยพระองค์เอ้ยจงมาให้ผู้ข้าแหน่เด้อว่าซั่นเป็นตาแซ่บเนาะ พระองค์ก็เลย องค์ไอ้เสี่ยงแผ้วก็เลยว่าเป็นจังไดล่ะพระองค์ พระองค์ก็ว่าเอ้าซิมอีกจะค้ำก่อนว่าซั่น อ้าวซิมเข้าไป โอ้ยเป็นจังไดครับพระองค์ ทหารก็ว่าโอ้ยบ่คือดอกว่าซั่นโอ้ยไปไปไปเสี่ยงแผ้ว ของเจ้านี่มันบ่แซ่บว่าซั่นบ่สามารถที่ข่อยกินได้ดอกว่าซั่นเสี่ยงแผ้วก็เลยโอ้ยผู้ข้าต้องขออภัยถวายบังคมพระยาค่ะว่าซั่นพระองค์ก็ว่าไปไปไปว่าซั่น ต่อมานะครับ ก็มีทหารองครักษ์ก็ฮ้อง เสี่ยงเมียงนะครับเข้ามาเสี่ยงเมียงก็ถวายบังคมพระยาค่ะ ผู้ข้านี่ละที่สามารถเฮ็ดให้พระองค์นี่กินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับ พระองค์ก็เลยว่าข้าจังซั่นก็ เอามามันก็น่าว่าซั่นพระองค์ก็เลยว่าเสี่ยงเมียงก็เลยว่าโอ้ยไถ่จะข้าวก่อนพระองค์ว่าซั่น พระองค์ก็เปลี่ยนท่าไปเปลี่ยนท่ามารู้สึกว่า เมื่อยนะครับทหารก็เมื่อยองครักษ์เพิ่นก็ได้ ต่อมาก็เลย ทหารก็เลยบังคมว่า ถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์บ่ทันนี่หิวข้าวบ่พระยาค่ะโอ้ยก็ผมนี่อยากนอนแล้วเด้พระองค์ว่าซั่น อ้าว ตัวข้านี่ก็เริ่มสิเป็นสีหิวหิวข้าวแน่แล้วแหล้วองครักษ์เอ้ยว่าซั่น ไสล่ะเสียงเมียง เจ้ามีอิหยังมา ให้ข้าพเจ้านี่ได้กิน ได้เสวย นี่พระองค์เบิ่งผู้ขาก่อนผู้ขาสิซิมให้เบิ่ง ทหารเห็นนะครับก็น้ำลายไหล คืออยู่ที่พระองค์เป็นตาแซ่บอยู่ พระองค์เพิ่นก็น้ำลายไหลนะครับบาดที่เห็นเสี่ยงเมียง กินเมียงมะขาม เสี่ยงเมียงก็เลยว่า แซ่บเด้อพระองค์ ถวายบังคมผู้ข้าสิขอยกย่อถวายแด่พระองค์ พระองค์ก็เลยว่าอ้าวอ้าวอ้าว เอาขึ้นมาลองมันกันนะคือเป็นเจ็ดสีแสบๆแน่ว่าซั่น เสี่ยงเมียงก็เลยยกย่อแก่พระองค์นะครับถวาย องครักษ์ทหารเพิ่นกับเห็นพระองค์กินคำแรกนะครับว้าจ้าว่าซั่น ก็ผมก็บ่ได้กินมาตั้งแต่พุ่นได้พระองค์ตั้งแต่พุ่นตั้งแต่เช้าจนว่า
สิฮอดบ่าย 3โดยข้าน้อยพระองค์เป็นจังไดน้อเสวยแล้ว แซ่บบ่พระองค์องครักษ์ถามนะครับพระองค์ก็กินบ่ปากแล้วนะครับเพิ่นแซ่บเพิ่นหิวข้าวแห้งนะครับตั้งแต่ เช้านะครับบ่ทันได้กินข้าว เพิ่นก็กินมุมเข้าไป เสี่ยงเมียงก็ว่าก็เลยถามบังคมเพิ่น เป็นจังไดล่ะพระองค์ว่าซั่นโอ้ยจังแม่นน้ำลายข่อยไหลคัก เป็น จังซี่แหมมันจึงเป็นแต่ย่อยกเมืองให้ครึ่งหนึ่ง เสียงโอ้ยพระองค์ว่านะครับ องครักษ์เพิ่นก็โอ้ เป็นแต่แซ่บน้อพระองค์ว่าซั่นน้ำลายก็สิไหลทั้งอยากหัว เห็นพระองค์เพิ่นเสวยนะครับ พระองค์ก็เลย กินอยู่หั่นล่ะครับเสวยเพิ่นกินอยู่หั่นล่ะ เอาไปเอามาก็สีอิ่มๆแหน่จักหน่อย ทหารก็เลยว่าโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วว่าซั่น บ่เหลือให้กับผมแน่นอนคิดในใจนะครับ พระองค์ก็เลยว่าอ้าวบัดนี้ข้าพเจ้านี่กินอิ่มแล้ว เสียงเมียงเข้ามานี่มึงก็น่า ถวายบังคมพระเจ้าค่ะแม่นหยังล่ะพระองค์ว่าซั่น อ้าวบัดนี้เจ้านี่เป็นผู้ที่สามารถที่จะคอยกินข้าวได้ ต่อไปนี่ข่อยสิยกเมืองให้เจ้าครึ่งหนึ่งว่าซั่นพระองค์ว่าพุ่นเจ้าไปเลือกเอาเลยพุ่นฟังทางพุ่นมีหลากหลาย เลือกเอาเลยครึ่งหนึ่ง ไปข่อยสิพาเจ้าไปเบิ่ง เลือกเอาเลยเด้อก่อนสิไปเอาจะค้ำก่อนว่าซั่น นี่โอ้ยเจ้าแม่นสมคักแซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่น ต่อมาทหารก็เลยพัดก็เลยว่าไปพระองค์ว่าซั่น อ้าว เสียงเมียง ไปข้าพเจ้าสิพาเจ้าไป เลือกมองเจ้าสิเอาว่าซั่น พระองค์ก็เลยตบบ่าปับปับเอาลุกลุกเสียงเมียงโอ้ยเจ้านี่จังแมนคักเนาะว่าซั่น ก็เลยพากันไปนะครับพากันไปเลือกหม่องนะครับอันนี้ก็เรื่องนี้ก็ จบลงนะครับพี่น้อง เสี่ยงเมียงนะครับเอา สามารถที่จะ ได้เมืองครึ่งหนึ่งนะครับองค์แก่องค์เมืองเพิ่น อย่างใดก็อย่าลืม ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องว่าสิเป็นจังใด เรื่องเล่า ของเจ้าเมืองกับเสี่ยงเมียงนะครับกับองครักษ์เพิ่นกับเสี่ยงแพ้วนะครับ ว่าสิเกิดเรื่องอีหยังแน่นะครับในเรื่องนิทานก้อม เรื่องต่อไปนะครับ อย่างใดก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ